น้องข้อยพาหมู่เจ้ามาเก็บบักบวบ สวย สวยจ้า โอ้ย อันนี้กระบังเนาะ จะตัดออกก่อนนะ โอ้ยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา มาเบิ่งบักบวบก่อนพี่น้องขา มาเบิ่งบักบวบนำกัน เดี๋ยวข้อยเก็บก่อนเด้อ เออ มีบ่นอ มีไหมเอ่ย มีอยู่ มีอยู่ อืมว้าย ไปตัดถึงเลยนะ ตรงลูกมันซะเลย โอ๊ย นี่ <laughs> นี่พี่น้อง หน่วยงาม อยู่เด้ กำลังอ่อนโอ๊ยตาย มันเป็นหน่วยบ้านในพ่อตัดดอกพี่น้อง เป็น บักบัวเนาะ